ในชีวิตของคนเรา มีหลายอย่างที่ต้องพานพบ บางสิ่งก็ต้องเลือกและทำมันลงไป การเลือกก็เปรียบเสมือนกับการโยนเหรียญขึ้นท้องฟ้า ระหว่างที่มันลอยอยู่ เราก็คงได้แต่รอ ว่ามันจะออกหัวหรือก้อย สุดท้ายผลที่ได้รับจะเป็นเช่นไร จะถูกหรือผิด ก็คงต้องยอมรับผลของมัน และวันนี้คงถึงเวลาแล้ว ฉันต้องโยนเหรียญขึ้นบนท้องฟ้าอีกครั้ง
สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้เรามี นักเรียนคนใหม่มา นักเรียนคนใหม่เชิญเลยนะครับเข้ามาเลยครับ
นี่มันโรงเรียนคู่แข่งเราไม่ใช่หรอ ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย
ประภาพรครูขอฝากนักเรียนคนใหม่ด้วยนะ
ค่ะ
연히도 그렇게 우리 시작됐나 봐. 처음은 사랑일 거라고 꿈에도 몰랐는데 그게 사랑일 줄이야. 심장이 막 자꾸만 두근두근 거리.
เฮ้ยปีนี้มีแข่งอีกแล้ว
แข่งอะไร เฮ้ย แล้วว่าวันนั้นเราไปแข่งด้วยไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ
ก็เพราะว่า เราติดแข่งอีกอย่างนะ ต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองไปถามครูก่อนแล้วกันนะ
ไม่ได้นะคะลูก การแข่งขันมันต้องทำเวลา ลองไปหาเพื่อนเพิ่มอีกสักคนนะคะ
นี่พวกเธอต้องการคนเข้ากลุ่มใช่ไหม
นี่เธอแอบฟังพวกเราคุยกันเหรอ
เรารู้ว่าพวกเธออยากได้คนเข้ากลุ่ม เราทำได้หลายอย่างนะ เราว่าก็ดีนะ
เก่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไหนลองว่าให้ดูหน่อยซิ ว้าว สวยมากเลย
เก๋
There's a possibility. There's a possibility.
ฮัลโหลแอม ปีนี้เขาลงแข่งหนังสือเล่มเล็กไหม
All that I
เธออยากให้เราช่วยไหม แต่เธอต้องเชื่อเราก่อนนะ อืม ที่ร้าน Family Coffee อ่ะ เร็วๆด้วย จ้าสวัสดีจ้า
นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแข่งแล้วทำไมยังไม่มาสักที ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปเตรียมของก่อนก็ได้ ไป หายไปไหนอีกหนึ่งเลยจ๊ะ
ทำไมต้องมาอยู่ข้างคนพวกนี้ด้วยเนี่ย
สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะทำการแข่งขันการทำสมุดเล่มเล็ก ครูให้เวลา 6 ชั่วโมง โอเคนะคะทุกคนเริ่มลงมือทำ
หวังว่าจะไม่เจอเธอที่นั่น และเนี่ย สำหรับพรุ่งนี้
กับความรู้สึก สิ่งดีๆที่เธอนั้นให้กัน ตลอดเวลา ไม่เคยจะจางหรือลบ
ลอย อยากบอกให้เธอรู้ว่าฉันไม่ไว้ใจเธอ
เป็นเครื่องพิสูจน์ ปฏิทินจะเปลี่ยนสักเท่าไร รักแท้คงมีจริง ไม่ว่านานแสนนานเท่าไรแต่หัวใจ เรานั้นไกลกันถึงไกล ก็ยังคงคิดถึงกันเพราะเธอ คือคนสำคัญที่ใจ จะเก็บเอาไว้ผู้เดียว มีสักกี่คนที่คอยรับฟัง ในยาม